Icon Award สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ คุณออฟโรด กันตพล จินดาทวีผลครับ ศิลปินและนักแสดงที่มีชื่อเสียง จากการเป็นสมาชิกวงบอยแบนด์และก้าวสู่การเป็นนักแสดงซีรีส์วายที่ประสบความสำเร็จอย่างมากครับ ทำให้เขามีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และมีพลังในการขับเคลื่อนกระแสความนิยมในวงการบันเทิงไทย
ตัวเล็กมาก
สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันตพลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบคุณทาง How Magazine มาก ๆ เลยนะครับ ที่มอบรางวัลอันทรงคุณค่านี้ให้กับผม รางวัลนี้เป็นเหมือนกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีให้กับผมมาก ๆ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนสามารถเก่งขึ้นได้ เหมือนกับผมที่ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันนะครับ ว่าจะได้มายืนในเส้นทางวงการบันเทิง ผมเป็นคนที่ขี้อายคนหนึ่งมาก ๆ เลย เวลาเราเจอหน้าคนเยอะ ๆ หรือว่าคนที่เราไม่ค่อยรู้จักก็จะค่อนข้างแบบ <sighs> หลบหน้าหลบตา แต่วันนี้ผมมีความสุขมาก ๆ ที่ได้ทำงานได้ผลิตผลงานดี ๆ ให้ทุกคนได้เห็น
งานอะไรวะเนี่ย ดึกมาก
ผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าผมไม่มีเพื่อนร่วมทำงานที่ดี partner พี่ๆทีมงาน และแฟนคลับที่รักของผม ผมขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวผม ในวันที่ผมยังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองเลย
โอ้
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีและคอยเชื่อในตัวผม เป็นแรงผลักดันให้ผม กล้าที่จะทำกล้าที่จะเดินออกจาก safe zone ของตัวเอง และผมอยากจะบอกว่า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับรางวัลอันคุณค่านี้ และผมหวังว่ารางวัลนี้นะครับ จะเหมือนเป็นแรงผลักดันเล็ก ๆ ให้กับใครสักคนหนึ่งที่กำลังตามหาความฝัน หรือกำลังทำอะไรสักอย่าง เหมือนที่ผมเคยได้รับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณออฟโรดด้วยครับ